ถั่วลันเตาลวกในน้ำเดือด ต้มไว้สักสามนาทีแล้วก็น็อกน้ำเย็น นี่ จะได้กรอบๆ ใส่น้ำมันแล้วก็นี่กระเทียมลงไปผัดวาบ ใส่หมู ครึ่งเดียวเว้ย นิดหน่อยอ่า เตา ดูข่าวนิดหน่อย ประมาณช้อนหนึ่ง นิดหน่อยระบบหยอดแล้วเว้ย ดีนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็ม หน่อย เดี๋ยวดราม่า ผัดสิ สุก ตักเสิร์ฟ เออผัดถั่วลันเตาใส่หมูอร่อยมากๆง่ายสุดๆ